เบื่อ ไปเที่ยวกันดีกว่ากล้วย เฮ้ยดูอะไรอะ ใครอะแฟนเหรอ
เฮ้ยพี่ไม่ใช่อะไรเอ้า
เฮ้ย
โหอย่ายุ่งเลยว่ะ
สเปคกล้วยเป็นไงอะ
สเปคเหรอพี่ สเปคกล้วยก็ต้องสวย ดูดี มั่นใจ และที่สำคัญอ่ะ มันรู้ใจกล้วย
เอ๊ะ แล้วถ้าต้องให้เลือกล่ะ
กล้วยก็ต้องเลือกพาสโซ่สิ สเปคเลย
ไงอะ
ทั้งกระชับ ยืดหยุ่น พอดี โอเคอ่ะ
เกี่ยวกันปะเนี่ย
พาสโซ่ โอ
ทุกองศา
Message at the tone, 'cause today I swear I'm not doing anything.